สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ อิมแพค เมืองทองธานีนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงาน otop นะครับ ซึ่งเขาจัดกันตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 24 นะครับ ในอาคาร Challenger 1-3 นะครับ otop city 2023 นะครับ เดี๋ยวเข้าไปในอาคารกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในอาคาร Challenger นะครับ อยู่ตรงบริเวณ Challenger 2 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตรงจุดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติก่อนนะครับ ตรงจุดนี้ เราจะมา ลงนามถวายพระพรก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เดี๋ยวเราจะลงนามตรงนี้กันก่อนแล้วก็จะเข้าไปชมในบริเวณงานกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงนามถวายพระพรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปที่อาคาร Challenger 2 นะครับ ซึ่งก็เป็นจุดใจกลางของงานเลย เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศรวมๆก่อนนะครับ เพราะว่าสถานที่ค่อนข้างจะกว้างขวางทีเดียว และเราค่อยมาดูจุดต่างๆภายในงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น otop ชวนชิม โซนเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย แล้วก็โซนของฝากของใช้ของที่ระลึกนะครับ งานนี้เขาก็จัดกัน 16 ถึง 24 ธันวาคมนะครับ เวลาที่ผมมานี่ก็ประมาณสัก บ่ายโมงแล้วล่ะ คนก็เยอะทีเดียวนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของฝากของใช้นะครับ เพื่อเตรียมเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นะครับ ก็เขาก็จะมีจัดเป็นกระเช้าของขวัญนะครับ ให้เรา ซื้อแล้วก็ไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับ ตรงจุดนี้ ก็จะมีจากหลายๆจังหวัดนะครับ เป็นของฝากสำหรับวันปีใหม่ให้เรามาจัดกระเช้าตรงบริเวณจุดนี้ได้นะครับ
ชาไหนก็ได้ แต่ว่าขอเดินบูธอีกแป๊บหนึ่งได้ไหม ยัง สั่งชาสั่ง
จากโซนของฝากของใช้นะครับ ของขวัญปีใหม่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นศิลปิน otop นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน เขาก็จะมีเกี่ยวกับพวก โชว์พวกหัตถกรรมต่างๆนะครับ พวกงานฝีมือนะครับ ตรงจุดบริเวณนี้ โซนตรงนี้ก็จะเป็นพวกงานหัตถกรรมสวยๆนะครับ ให้เรามาชมแล้วก็มาเลือกซื้อสินค้าตรงบริเวณโซนนี้ได้นะครับ อันนี้สวยมากทีเดียวเป็นเครื่องลายคราม ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเคลือบดินเผานะครับสวยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาตรงจุดบริเวณเวทีกลางนะครับซึ่งเขาก็จะมีกิจกรรมในช่วงเย็นๆนะครับจะมีศิลปินนักร้องนะครับ มาขับกล่อมเพลงให้เราฟังกันนะครับตรงจุดนี้ ซึ่งจะอยู่ตรงอาคาร Challenger 2 นี้นะครับ สถานที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับที่นี่ เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ จุดนี้จะเป็นบูธของสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับ จัดบูธได้สวยงามทีเดียวนะครับตรงจุดนี้ ภายในบูธก็จะมีจำหน่ายสินค้าด้วยนะครับเป็นของกินของฝากของใช้เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับจุดนี้ ส่วนจุดตรงนี้จะเป็นบูธของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับก็จะมีแสดงสินค้า เกี่ยวกับอุตสาหกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าต่างๆนะครับ และจุดตรงนี้เขาก็จะมีเกี่ยวกับพวกฝึกอาชีพตรงนี้ด้วยนะครับ ตามวันเวลาที่เขากำหนดเอาไว้เลยนะครับ เพื่อนๆมาที่นี่ก็สามารถมาฝึกอาชีพที่นี่กันได้นะครับ แล้วก็ได้ของกลับไปเป็นของฝากกันเลยนะครับที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะมีวิทยากรมีอาจารย์มาช่วยสอนให้ด้วยนะครับ ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนววิถีนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับภาคใต้นะครับ มีสินค้าเยอะแยะทีเดียว
ตาลโตนดนะครับที่จะมีการกินการเที่ยวการประกอบการกินน้ำตาลสดคือทุกอย่างครับที่นั่นเราเป็น
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภายในบูธตรงจุดนี้นะครับจะเป็น โอท็อปนววิถีนะครับก็จะมีเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าพื้นเมืองต่างๆนะครับตรงจุดนี้ ส่วนตรงนี้เขาเขียนว่าปักรักดั่งใจหวังนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ในส่วนของ
จะเป็นเหมือน ภาค อีสานหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆได้นะครับ จุดตรงนี้ยังเป็นของภาคเหนืออยู่นะ อันนี้จังหวัดน่าน
ครับท่านไปก็เจอกับพวกเรานะครับหน้าตาก็จะ
จากจุดภาคเหนือเมื่อกี้ ตอนนี้เราก็จะลงมาที่ภาคใต้นะครับ
นี่นะครับก็จะคอยต้อนรับพี่ๆอยู่ในพื้นที่นะครับอยู่ตลอดนะครับที่นั่นไปไหนไม่ถูกนะครับท่านไปที่วัดต้นเลี่ยนนะครับเราจะมีเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับที่จะคอยให้ข้อมูลคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านทุกอย่างนะครับว่า
จุดตรงนี้ก็จะเป็นของจังหวัดสงขลานะครับ มีองค์หลวงปู่ทวดให้เราได้มากราบไหว้ตรงจุดนี้ด้วยนะครับ
พบอะไรนะครับ
พระประจำวันเกิดใช่ไหมคะพระประจำวันเกิดนะคะก็ต้องเขียน
จากตรงโซนโอท็อปนววิถีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมจุด
วันนี้วันที่
อื่นกันต่อนะครับ
16 นะครับก็ขอพรกันได้นะครับ
ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดของกรีนโอท็อปนะครับ เขาก็จะรณรงค์เกี่ยวกับการลดโลกร้อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็เดี๋ยวจะมี เสวนาตรงบริเวณจุดกิจกรรมตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ซึ่งบรรยากาศทั้งหมดนี้ที่ผมพามาชมนี้ก็จะอยู่ตรงบริเวณของ Challenger 2 นะครับ ส่วน Challenger 3 กับ 1 ก็จะเป็นจุดจำหน่ายสินค้าต่างๆนะครับ ภายในงาน ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องแต่งกายของใช้ของฝากนะครับ ก็มีคนมาเดิน ท่องเที่ยวกันนะครับ ช้อปปิ้งกันเยอะแยะทีเดียวนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของงาน otop City 2023 นะครับ ในบรรยากาศรวมๆนะครับ โซนนิทรรศการต่างๆ เดี๋ยวในคลิปถัดไปก็จะให้ชมในโซนต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ